ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้ผมก็เอาเหรียญของหลวงพ่อเกษมนะครับ แห่งเมืองของ ลำปางนะครับ เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งก็เป็นเหรียญ รูประฆังนะครับผม คือองค์นี้ครับ ก็เป็นเหรียญที่ผม ห้อยคออยู่ครับผม ก็สลับกับองค์อื่นอยู่ครับ นี่จะเป็นสร้อยแบบใส่กระทัดรัดกับคอนะครับผม ที่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่ ผมก็ใช้มานานอยู่นะครับผม คุณพ่อนะครับที่ท่าน เก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ว่าก็เห็นสวยดีนะครับ ก็เลยไปใส่กรอบ ให้ท่านนะครับ ก็นานแล้วล่ะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ตอนที่ผมใช้นี่จะรู้สึกว่าจะมีคราบ เขียวๆขึ้นนะครับผม คือคุณพ่อเก็บไว้นานนะครับ ผมก็เลยดื้อหน่อยครับ ล้างครับ ล้างแล้วก็เช็ดๆออกนะครับผม แต่ก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย พอดีช่วงนั้นก็มีมะนาวนะครับ ผมก็เลย ดื้อหน่อยครับผม รู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ก็เลยเอามะนาว ถูๆๆบ้างนะครับ ก็ออกครับ แต่ออกไปแล้วความเก่าสิครับ มันออกไปด้วยนะครับ ความเก่านะครับ ที่ คราบความเก่านะครับ ก็เลยเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับผม ที่จริงก็คราบเก่าก็ เต็มไปหมดนะครับ คุมทั้งเหรียญแต่มันมีเขียวๆด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เป็นคราบสนิมหรืออะไรก็ไม่ทราบนะครับ เป็นเขียวๆนะครับ สนิมทองแดงนะครับ ขึ้นเขียวๆก็เลยคราบ ก็เลยเอา มะนาวนะครับ ถูๆๆออกนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ เพราะความดื้อของ มันไม่สวยนะครับ มันมีคราบจับนะครับ มันไม่สวย ก็เลย ปาดเอามะนาวถูๆออกนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ก็กลายเป็นพระใหม่ไปเลยครับ แต่คราบเก่าก็ยังพอเหลืออยู่ครับ ที่ ติดค้าง องค์พระนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อได้มาอย่างไรนะครับผม คุณพ่อคุณปู่นะครับ ไม่ทราบว่าได้มาอย่างไรนะครับ ก็เป็นว่าตามที่อันนี้นะครับ ผมก็เห็นหลายๆท่านนะครับ ที่ลงคลิปไว้ว่ามีเหรียญเป็นเหรียญที่ประสบการณ์พอสมควรนะครับ ของหลวงพ่อเกษมนะครับผมทางลำปางนะครับ ผมก็เลยเอากดเหรียญเราก็มีแบบนี้นะครับ ก็เลยมาเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม เราก็มาดูกันว่า สวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวเผื่อครั้งหน้าครับจะเอาจากกรอบมาให้ได้ชมกันใหม่นะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ที่เอาออกจากกรอบมาทำเป็นคลิปใหม่นะครับผม แล้วก็พระที่คุณพ่อและคุณปู่สะสมไว้นะครับ ก็จะทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ดูกันในกรอบไปก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ชัดเต็มที่เท่าไหร่นะครับผม แล้วก็มาดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับกล้องก็อาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่คือหน้าตาท่านนะครับ มือผมก็ไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่ขนาดถูยังคราบเขียวๆยังยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับผมแต่ความเก่าที่ครับของเหรียญที่ครับออกไปด้วยนะครับผม นี่คือหน้าตาท่านนะครับก็เห็นท่านที่เขาลงคลิปนะครับ ก็ว่าเห็นมีเหรียญรุ่นนี้ครับ มีประสบการณ์นะครับผม ที่ว่านักศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงนั้นนะครับ ที่คลิปที่เขาลงไว้นะครับ ก็มีประสบการณ์นะครับผม นี่ครับ นิ้วมือท่านนะครับ แหลมเฉียบเลยนะครับผมอ้อมือไม่นิ่งนะครับ ก็จับถ่ายแบบอันนี้เลยนะครับผม โอ้ครับ กับมือไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ น้ำมะนาวนี่ ออกนะครับผมที่เป็นคราบเนี่ยครับออกนะครับ แต่ความเก่าของเหรียญก็ออกไปด้วยนะครับผม ก็เลย ไม่รู้ยังไงครับ <laughs> แต่ก็อยากเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผม แต่ก็เป็นเหรียญที่ใช้มาพอสมควรอยู่นะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นพี่ชายผมใช้หรือเปล่านะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ไม่ได้คุยกับพี่ชายนะครับผม แต่ก็เออมึง ขัดไปเถอะเอาอะไรไปลงก็แล้วแต่มึงอะไรก็ว่ากันไปครับที่พี่ชายพูดนะครับกับผมนะครับ นี่ครับคราบความเก่าได้ออกไปหมดเลยนะครับ เพราะความดื้อมือของผมนี่แหละครับ ถ้าใครมีก็อย่าทำนะครับ เสียดายความเก่านะครับผม แต่ผมไม่รู้เป็นไรครับถ้าสกปรกหน่อยผมก็อยากจะทำนะครับ แต่ว่าผมก็ พอ น้ำมะนาวเสร็จนี่ผมก็เอาน้ำมนต์ ซับๆให้ท่านอยู่นะครับผม นี่ครับหน้าตาท่านนะครับ ดูเมตตานะครับผม ถึงจะผ่านการใช้ก็ยังคมชิบอยู่นะครับ ทุกๆอย่างนะครับผม โอ้มือไม่นิ่งนะครับ นิ้วมือนี่จะแหลมเจี๊ยบเลยนะครับผม เดี๋ยวชื่อท่านนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับเอาออกจากกรอบมาถ่ายทำให้ดูใหม่กันนะครับผม แต่แข็งเข้าไปไม่ได้นะครับ ตัวหนังสือนี่ยังคมเฉียบอยู่นะครับผม ถึงจะใช้งานผ่านงานไปแล้วก็ยังคมเฉียบอยู่นะครับ ขัดรวบลายตามเส้นนี้ก็ยังอันนี้นะครับขอบข้างนะครับ ยังคมทุกเม็ดอยู่นะครับผม ไม่เบลอนะครับ ครับถ่ายในกรอบก็ ไม่เต็มที่ที่ควรนะครับผม แต่ผมดูแล้วก็คมชัดอยู่ครับทุก จุดมุมอยู่ครับผมทุกๆมุมเชิงต่อส่วนนะครับ เนี่ยจะถูกจมูกท่านก็จะ ช่วงที่จับไปจับมาเนี่ยครับ ก็โดนไปนะครับ ครับเราก็ดูด้านหลังกันนะครับผม นี่คือตัวยันท่านนะครับ มือไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ พอมือไม่นิ่งผมก็ลายตาตาลายด้วยนะครับผม นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับนี่คือยันท่านนะครับ ชัดนะครับ ทุกตัวนะครับผม ครับจะเป็นหนึ่งห้านะครับ เมษายนนะครับผม เมษายนนะครับ สองห้านะครับผม หนึ่งหกนะครับ ที่ปีน่าจะสร้างเหรียญนะครับผม กับก็ที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกสมทบทุนนะครับผม โอ้กับมือไม่นิ่งนะครับ สร้างศาลเจ้าแม่นะครับผม ผมก็ไม่อ่านมาก่อนนะครับ ก็อ่านไปนี่ก็ตาลายลายตาด้วยครับ ผมก็ไม่ได้ใส่แว่นตาด้วยนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แม่สุสานนะครับผม อ๋อสุชาดาครับ สุชาดาครับผม ก็เป็นแม่ แปลว่าสร้างสุสานแม่ชาดานะครับผม ศาลเจ้าแม่ชาดานะครับ ครับผม โอ้ ตัวหนังสือก็ชัดเจนอยู่นะครับผม ครับ นี่ครับคือเหรียญสิริมงคลนะครับ โอ้ มือไม่นิ่งนะครับผม กล้องก็อาจจะซูมไม่เต็มที่นะครับ ครับเหรียญนะครับ ตัวหนังสือยังคมชัดอยู่นะครับผม แต่กล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ครับ เหรียญสิริมงคลนะครับผม สุสานนะครับ สุสานไตรเทพนะครับ โอ้ไตรลักษณ์นะครับผม โอ้ยอ่านผิดนะครับ ตกครับ ตกภาษานะครับ ตก ลำปางนะครับผม ที่จริง ผมจำได้ ก็มีอ่า ลูกเขยนะครับ ของ ผมนี่แหละครับ ลูกเขยแฟนนะครับ เขาก็อยู่ลำปางนะครับผม เขาอยู่อำเภอเถิงนะครับ ผมก็เคยไปเยี่ยมอยู่หลายครั้งอยู่นะครับผมไปเล่นนะครับ ไปเยี่ยมยามถามข่าวนะครับ ระหว่าง อ่า เป็นดองกันนะครับ พูดง่ายๆจะเป็นดอง ลูกทางนี้ก็ลูกสาวครับ ทางนั้นก็ลูกชายนะครับ ไปเป็นเขยนะครับ โอ้หน้าตาท่านนะครับ เดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังครับ โอ้มือสั่นครับ หรือพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบครับผม โอ้กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อย่าว่านะครับผม คือ พอดีพยายาม ดองกันนะครับเขาเรียกดองนะครับฝ่ายนั้นฝ่ายชายฝ่ายเราฝ่ายหญิงนะครับก็เป็นดองกันนะครับ ผมจำได้ท่าน ดองพ่อดองนี่ครับ เขาให้ผมมาอยู่ครับมีสองเหรียญนะครับผมจำได้น่าจะมีเหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปค้นดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมนะครับผมได้มาอยู่สองเหรียญนะครับผม ของหลวงพ่อเกษมนี่นะครับ ที่พ่อดองเขาฝากนะครับ เขาบอกว่าเขา มีนะครับ เขามีหลายเหรียญอยู่เขาเอาให้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าครับจะเอามาทำเป็นคลิปให้ดูครับเดี๋ยวผมไปค้นดูก่อนนะครับว่า อยู่หิ้งพระนี่แหละครับไม่รู้ตรงไหนนะครับลองไปหาดูก่อนครับ ครับก็สวยงดงามนะครับผม ถึงผ่านการใช้แต่ก็ไม่สึกมากนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจที่จะเอา พระที่มีอยู่นะครับ เอามาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็รบกวนทางสายตา และ พูดจาด้วยครับพูดไม่ค่อยเก่งนะครับยังลิ้นยังพันกันอยู่นะครับผม อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ยังไงกดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยเงินทองครับผม แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ